สวัสดีทุกท่านครับ มื้อเที่ยงวันนี้นะครับ ก็เป็นมื้อเที่ยงที่บางพลีนะครับพอดีมีเข้าพบลูกค้านะครับ ที่บางพลีก็ปกติกลับบ้านทุกเสาร์อาทิตย์อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำกับข้าวเองนะครับ ก็สั่งอาหารตามสั่งนะครับ เป็นร้านอยู่ข้างออฟฟิศนะครับ เป็นพริกแกงหมูกรอบนะครับ ก็เป็นพริกแกงหมูกรอบสีสันน่าทานนะครับ ก็ใส่พริกน้ำปลาไปแล้วนะครับ อันนี้ช้อนแรกนะครับ หมูกรอบเน้นๆนะครับ ชิ้นพอดีคำนะครับ หมูกรอบค่อนข้างกรอบนะครับ รสชาติก็อร่อยนะครับร้านนี้ ง่ายๆครับ สั่งอยู่ข้างออฟฟิศนะครับ ที่สำนักงานใหญ่ที่บางพลีนะครับ ส่วนอีกเมนูหนึ่งนะครับ เป็นเมนูผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดซีอิ๊วหมูนะครับ เป็นผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่นะครับ ก็เติมน้ำปลานะครับ แล้วก็พริกป่นนะครับ ก็โรยพริกป่นหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เส้นค่อนข้างเหนียวนะครับ เป็นเส้นใหญ่นะครับ นี่คำแรกนะครับ ต่อไปคำที่สองนะครับ ก็หาหมูก่อนนะครับ ได้หมูหนึ่งชิ้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ดูคลิปจนจบนะครับ ดื่มทานมื้อเที่ยงกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ